เต็มที่ก็น่าจะทำให้เกมการแข่งขันนั้นมีสีสันขึ้นมาเยอะเลยครับ
ผลงานนัดล่าสุด ของกรุงเก่านี่สามารถเอาชนะเมืองชัยภูมิได้ถึงสามเซตรวดเลยนะครับยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า
ผลงานนัดล่าสุด ของกรุงเก่านี่สามารถเอาชนะเมืองชัยภูมิได้ถึงสามเซ
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองและยี่สิบห้าต่อสิบแปดครับ
ครับ
ตรวดเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า
ก็
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ
ในช่วงนี้ครับจะเป็น Presentation ของผู้ตัดสินนะครับ
รายนามคณะกรรมการผู้ตัดสิน
ก็
ผู้ตัดสินที่หนึ่งณัฐนนท์โสภาค
ในช่วงนี้ครับจะเป็น Presentation ของ ผู้ตัดสินนะครับ ผู้ตัดสินที่หนึ่งในคุณณัฐนนท์โสวภาคนะครับ
ผู้ตัดสินที่สองธงชัยสวัสดิ์เอื้อ
ขณะผู้ตัดสินที่สองนี่เป็นคุณธงชัยสวัสดิ์เอื้อนะครับ
ผู้ตัดสินที่หนึ่งในคุณณัฐนนท์โสวภาคนะครับ
ขณะผู้ตัดสินที่สองนี่เป็นคุณธงชัยสวัสดิ์เอื้อนะครับ
โสวภาคนะครับ ผู้ตัดสินที่สองเป็น
ต่อไปจะเป็นรายชื่อนักกีฬานะครับ หกคนแรกรวมทั้งผู้เล่นตัวรับอิสระนะครับของทางกรุงเก่า
รายนามนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมสโมสรวอลเลย์บอลกรุงเก่า
ครับนักกีฬานะครับ
หมายเลขสี่ณัฐพงษ์เกษาพันธ์
หกคนแรกรวมทั้งผู้เล่นตัวรับครับณัฐพงษ์เกษาพันธ์ครับตัวเซตนะครับ
หมายเลขแปดอาทิตย์วงทอง
อาทิตย์วงศ์ธรครับตัวตีหัวเสานะครับ
หมายเลขสิบอาทิตย์แก้วอ่อนใส
ณัฐพงษ์เกษาอาทิตย์แก้วอ่อนใสนะครับ
หมายเลขสิบสาม วีรชนแหมไทยสงฆ์
อาทิตย์วงศ์ทางเวชนแยมไทยสงฆ์นะครับ
หมายเลขสิบหก ธีรศักดิ์นาคประสงค์
อาทิตย์แก้วธีรศักดิ์นาคประสงค์ครับผู้เล่นบอลเร็วนะครับทางเวชนแยมไทยสุธิทักษ์ภูบาทีตัวตีหัวเสานะครับแล้วก็
หมายเลขยี่สิบ สุธิรักษ์ภูพาที ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขหกวิทยาเติม
ประสงค์ครับผู้เล่น
วิทยาเติมศักดิ์ครับเป็นผู้เล่นตัวรับอิสระครับ
ศักดิ์ ผู้ฝึกสอนสุธิรักษ์
ภูบาทีตัวสี่
คุณ
สมบูรณ์นาค
หัวเสานะครับแล้ว
สมบูรณ์
พึ่ง
ก็
นาคผึ่งนะครับ
วิทยาเติมศักดิ์เป็นผู้เล่นตัวรับอิสระครับคุณสมบูรณ์
เป็นหัวหน้าสตาฟโค้ช นาคผึ่งนะครับ
วิทยาเติม
เป็นหัวหน้าสตาฟโค้ช
ตัวรับอิสระครับคุณสมบูรณ์
รายนามนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมสโมสร
สตาฟโค้ช
วอลเลย์บอลสวนดุสิต หมายเลขสาม สุรเชษฐ์สะทองหวัง หมายเลขห้า ธรรมพัฒน์เกต
ส่วนของทาง
หมายเลขสิบพงเพชรนามขุนทศ
สวนดุสิตก็มีสุรเชษฐ์สะทองหวังนะครับ
หมายเลขสิบเอ็ดชุติพงศ์สุกรโยธิน
ส่วนของทาง สุทธิพงศ์สุรโยธินนะครับนะครับ
หมายเลขสิบสามสมพรวรรณประภา
สมพรนะครับผู้นี้เนี่ย
หมายเลขสิบเจ็ดสรานจิตเจริญสุข
สรานจิตนะครับพงศ์สุรโยธินนะครับ
ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขสิบแปดมนตรีพ่วงฤทธิ์
ครับแล้วก็มีมนตรีพุ่งลิฟต์นะครับเป็นผู้เล่นตัวรับอิสระ
ผู้ฝึกสอนขจรศักดิ์มานะพรชัย
คุณขจรศักดิ์มณพรชัยครับเป็นหน้าสตาฟโค้ชครับมีมนตรีพุ่งลิฟต์นะครับเป็นผู้เล่นตัวรับอิสระ คุณขจรศักดิ์มณพรชัยครับเป็นหน้าสตาฟโค้ช
ผลงานนัดล่าสุดของสวนดุสิตนี่สามารถเอาชนะคอสโมเชียงรายได้สามต่อสองเซตนะครับ
ผลงานนัดล่าสุดของสวนดุสิตนี่สามารถเอาชนะคอสโมเชียงรายได้สามต่อสองเซตนะครับ
ในการไปเยือน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้ายี่สิบสามต่อยี่สิบห้ายี่สิบแปดต่อยี่สิบหกและสิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ
ในการไปเยือน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และสิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ
ตอนนี้ผู้ตัดสินก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะเป่าเริ่มทำการแข่งขันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ
ตอนนี้ผู้ตัดสินก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะเป่าเริ่ม
ของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกสองพันสิบสาม
ทำการแข่งขันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ ของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบสาม
แน่นอนว่าเล่นในบ้านแบบนี้ก็คงไม่อยากจะแพ้คาบ้านแหละครับสำหรับสวนดุสิตถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ
แน่นอนว่าเล่นในบ้านแบบนี้ก็คงไม่อยากจะแพ้คาบ้านหรอกครับ
สำหรับผลการแข่งขันในแมตช์นี้ไม่สามารถที่จะทำให้พวกเขา
สำหรับสวนดุสิตถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรแล้ว
ขยับอันดับขึ้น หรือลงได้
สำหรับผลการแข่งขันในแมตช์นี้ไม่สามารถ
ส่วนกรุงเก่าต้องชนะเท่านั้นนะครับ
ขยับอันดับขึ้นหรือลงได้
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ชลบุรี
ส่วนกรุงเก่าต้องชนะเท่านั้นนะครับ
หรือว่าเชียงรายเนี่ยสามารถแซงพวกเขาได้ง่ายๆครับ
ที่จะ ไม่ให้ หรือว่าเชียงรายเนี่ยสามารถแซงพวกเขาได้ง่ายๆ
ขึ้นตบลูกนี้ยังคอยประคองได้ครับ ที่หัวเสา
ขึ้นตบลูกนี้ยังคอยประคองได้ครับ
วิทยาเติมศักดิ์นะครับยืนตำแหน่งได้ดีแล้วก็แต้มแรกครับ
หัวเสา วิทยาเติมศักดิ์นะครับยืนตำแหน่งได้ดีแล้วก็แต้มแรกครับ
ก็เป็นกรุงเก่าที่ขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์
ก็เป็นกรุงเก่าที่ขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์
กรุงเก่าเสิร์ฟนะครับ ขึ้นตบลูกนี้ครับสมพร
กรุงเก่าเสิร์ฟ
ตบได้แรงทีเดียวครับ
ขึ้นตบลูกนี้ครับสมพร
จังหวะรับมานี่บอลมันล้นนะครับกลับมาเป็นหนึ่งเท่ากัน
เสิร์ฟได้แรงทีเดียวครับ จังหวะรับมานี่บอลมันล้นนะครับกลับมาเป็นหนึ่งเท่ากัน
ชุติพงษ์เสิร์ฟ
บอลมันล้น กลับมาเป็นหนึ่งเท่ากัน
ขึ้นตบ
ชุติพงษ์เสิร์ฟ
อาทิตย์นะครับอีกครั้งหนึ่ง under มาแล้วก็พยายามจะ ตบด้วยซ้ายทะแยงมุมครับแต่ว่าก็หลุดออกไปครับ
ครั้งหนึ่ง อันเดอร์มาแล้วก็พยายามจะ ตบด้วยซ้ายทะแยงมุมครับแต่ว่าก็หลุดออกไปครับ
สองต่อหนึ่งนะครับสวนดุสิตนำ เสิร์ฟมาแรงทีเดียวครับได้บอลกลับมาขึ้นเกมรุกใหม่แล้วก็ใช้บอลเร็ว
สองต่อหนึ่งนะครับ เสิร์ฟมาแรงทีเดียวครับ
แต่ยังรองเอาไว้ได้นะครับและขึ้นตบของอาทิตย์
มา ขึ้นเกมลุกใหม่แล้วก็ใช้บอลเร็ว แต่ยังรองเอาไว้ได้นะครับและขึ้นตบของอาทิตย์
เบิ้ลบอลไปแล้วนะครับจังหวะนี้ ได้สามคะแนนติดเลยนะครับสวนดุสิต
เบิ้ลบอลไปแล้วนะครับ
โอ้โหรับไม่อยู่นะบอลแรกไม่ดีก็เลยกลายเป็นแต้มที่สี่ของสวนดุสิตไปแล้ว
โอ้โหรับไม่อยู่นะบอลแรกไม่ดีก็เลยกลายเป็นแต้มที่สี่ของสวนดุสิตไปแล้ว
บอลแรกนี่สำคัญมากที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าบอลแรกนั้นไม่ดีนะครับตัวเซตก็อาจจะต้องเล่นลำบากขึ้นนะครับในการที่จะต้องแต่งให้
บอลแรกนี่สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าบอลแรกนั้นไม่ดีนะครับ
นะครับตอนนี้บอลแรกโอเคนะครับตรงนี้ขึ้นมาตีฝังเลยครับแต่ว่า
ตัวเซตก็ ที่จะต้องแต่งให้
จังหวะที่รับรับได้ก็จริงนะครับ
โอเคครับ
แต่ว่าบอลแรงครับเลยล้นออกไปนะครับ
แต่ว่า
อาทิตย์
จังหวะที่รับรับได้ก็จริงนะครับ
แก้วอ่อนใสนะครับเป็นคนตี
แต่ว่าบอลแรงครับเลยล้นออกไป
บอลนี่มาขึ้นทางอาทิตย์ตลอดเลยนะครับในช่วงต้นๆ
อ่า
ใส่นะครับเป็นคนตี
มาครับลูกนี้อ้าวมา จังหวะ เป็นจังหวะที่เซตแล้ว over net นะครับตรงนี้
จังหวะ
มนตรีพ่วงฤทธิ์นะครับตัวรับอิสระนี่รับแล้วก็ล้นเองนะครับบอลแรก นะครับเสิร์ฟขึ้นมา รับได้ครับเซตขึ้นมาตีลูกนี้โอ้โหจังหวะดีจริงๆครับ ทำได้สวยมากนะครับ
ห้าต่อสามคะแนนนะครับ เจ้าถิ่นสวนดุสิตนำ
บอลแรกล้นเยอะครับแต่ว่าก็ยังตีได้ครับ ล้นอย่างนี้เนี่ยครับต้องประสบการณ์สูงๆนะครับ พลานจิตเจริญสุขนะครับตัวเซตของทาง สวนดุสิตพยายามจะเข้าไปบล็อกเหมือนกัน เปิดมานะครับ เป็นแย้มไทยสงฆ์ขึ้นมาตีบิดนิดนึงนะครับแล้วก็บอลนั้นล้นออกข้างไป
สวนดุสิตนำอยู่ที่หกต่อสี่คะแนนนะครับ จังหวะบล็อกนี่บล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับว่าเจอบอลค่อนข้างแรงในแต่ละครั้ง
ใช่ ครับ บางทีตีใส่มือเลยครับ
ครับ
พอเห็นบล็อกขึ้นมาแล้วตีใส่มือเลยครับจังหวะที่บล็อกนั้นยังไม่ป้องยังไม่ยังไม่ทันตั้งหลักเลย
ครับ
เลยทำให้บางทีเนี่ยสามารถที่จะล้นแล้วได้ บล็อกนั้นยังไม่ป้องยังไม่ยังไม่ทันตั้งหลักเลยครับ อ้าวบอลแรกไม่ดีลูกนี้ต้องแก้แล้วครับแล้วก็ว่าพอแก้แล้วเนี่ยแก้พลาดไปเองครับอ้าวบอลแรกไม่ดีลูกนี้ต้องแก้แล้วครับ
โอ้โห หกเท่ากันแล้วครับ
แก้แล้วเนี่ยแก้พลาด
ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ธรรมพัฒน์
หกเท่ากันแล้ว
บอลมันต่ำเหลือเกิน
ลูกนี้เสิร์ฟลึกเกินครับบอลออกหลัง
ธรรมพัฒน์บอลมันต่ำเหลือเกิน
ลูกนี้เสิร์ฟลึกเกินครับบอลออกหลัง
เจ็ดต่อหกครับสวนดุสิตนำกรุงเก่าอยู่
ลูกนี้เสิร์ฟลึกเกินครับบอลออกหลัง
เจ็ดต่อหกครับสวนดุสิตนำกรุงเก่าอยู่
ธรรมพัฒน์เสิร์ฟครับตรงนี้ เซตขึ้นมาลุนตีมือซ้ายเลยครับนี่นะครับธรรมพัฒน์เสิร์ฟครับตรงนี้ เซตขึ้นมาตีมือซ้ายเลยสุศักดิ์ภูภาทีครับทานโทษ
สุทธิพงษ์ภูภาคีครับ
สุทธิพงษ์ภูภาทีครับสุศักดิ์ภูภาทีครับทานโทษ เสิร์ฟมาเซตขึ้นมาตีแรงเหมือนกันครับแต่ว่าคราวนี้แรงจริงๆครับล้นออกหลังไปเยอะเลย สมพรแรงเหมือนกันครับแต่ว่าคราวนี้แรงจริงๆครับล้นออกหลังไปเยอะเลย สมพร ครับแต่ว่าคราวนี้ แรงจริงๆครับล้นออกหลังไปเยอะเลย สมพร
ได้มีการแก้เกมแท็กติกกันเป็นครั้งแรกครับ Technical Timeout ครั้งที่หนึ่ง ได้มีการแก้เกมแท็กติกกันเป็นครั้งแรกครับ Technical Timeout ครั้งที่หนึ่ง ได้มีการแก้เกมแท็กติกกันเป็นครั้งแรกครับ Technical Timeout ครั้งที่หนึ่ง แก้เกมแท็กติกกันเป็นครั้งแรกครับ Technical Timeout ครั้งที่หนึ่ง บรรยากาศนี้โค้ชก็สามารถคุยกับนักกีฬาได้ง่ายหน่อยครับไม่เหมือนกับในแมตช์อื่นๆที่เสียงแฟนๆนี่ดังเหลือเกินครับ
บรรยากาศนี้โค้ชก็สามารถคุยกับนักกีฬาได้ง่ายหน่อยครับไม่เหมือนกับในแมตช์อื่นที่เสียงแฟนๆนี่ดังเหลือเกินครับ
วันนี้อาจจะเหงาหน่อย เพราะว่าแฟนๆกีฬาก็เริ่มที่จะ
วันนี้อาจจะเหงาหน่อย
รู้แล้วนะครับแล้ววันนี้หลังจากนี้ไปก็จะมีทีมหญิงนะครับแข่งขัน
เพราะว่าแฟนๆกีฬาก็เริ่มที่จะ
ครับ
กันนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่าง
รู้แล้วนะครับแล้ววันนี้หลังจากนี้ไปก็จะมี
สโมสรวอลเลย์บอลสวนสุนันทานะครับก็
แข่งขันกันนะครับ
จะลงเล่นนัดสุดท้ายในบ้านนะครับพบกับทางสโมสรวอลเลย์บอล
ก็เป็นการพบกันระหว่าง สโมสรวอลเลย์บอลสวนสุนันทานะครับก็
อยุธยา เอ ที ซีซี นะครับ
จะลงเล่นนัดสุดท้ายในบ้านนะครับพบกับทางสโมสรวอลเลย์บอล
ก็เหมือนกับปิดท้ายครับแล้วปีหน้าไปลุ้นกันใหม่ครับสำหรับสวนสุนันทานะครับ
อยุธยาเอทีซี
วันนี้ขึ้นมาหยอดแต่ว่ายังติดครับรองไม่ได้ครับขึ้นมาตีใส่บล็อกเอ้าถูกตัวอีกโอ้โหน่าเสียดายครับวันนี้
ก็เหมือนกับปิดท้ายครับแล้วปีหน้าไปลุ้นกันใหม่ครับสวนสุนันทาครับ ยังติดครับรองไม่ได้ครับขึ้นมาตีใส่บล็อกเอ้าถูกตัวอีกโอ้โหน่าเสียดายครับวันนี้
สุรเชษฐ์ครับบล็อกดีเยี่ยมจริงๆ
สวนดุสิตได้คะแนนที่แปดกลับมาตามตีเสมอได้นะครับ
สุรเชษฐ์ครับบล็อกดีเยี่ยมจริงๆ
หลังจากผ่าน Technical Timeout ครั้งแรก ดุสิตได้คะแนนที่แปดกลับมาตามตีเสมอได้นะครับ หลังจากผ่าน Technical Timeout ครั้งแรก
สุรเชษฐ์สัตย์ทองหวังนะครับจะเสิร์ฟแปดคะแนนเท่ากันนะครับเซตแรกเอานะครับบอลแรกไม่ค่อยดีลูกนี้แล้วโดนบล็อกเลยครับ
แปดคะแนนเท่ากันนะครับเซตแรกเอาละครับบอลแรกไม่ค่อยดีลูกนี้แล้วโดนบล็อกเลยครับ
ล้นไปหน่อยครับ
เอาละครับบอล
วันนี้ตัวเซตทีมชาติไทยสองคนนี้ต้องมาเจอกันเลยนะครับ
ล้นไปหน่อย
ครับ
วันนี้ตัวเซตทีมชาติไทยสองคนนี้ต้องมาเจอกันเลยนะครับ
สุรเชษฐ์เสิร์ฟต่อนะครับสุรสิทธิ์ นำอยู่นะครับเก้าต่อแปด เอาครับเซตมาณัฐพงศ์ครับเริ่มมาลูกนี้เตะมือซ้ายมาแต่ว่ายังรับได้ครับสุรเชษฐ์
สุรเชษฐ์เสิร์ฟต่อนะครับสุรสิทธิ์ อยู่ เซตมา
ขึ้นมาใส่เหมือนกันแต่ว่าบล็อกเยี่ยมจริงๆครับ
ลูกนี้ มือซ้ายมาแต่ว่า
นี่นะครับไปเจอกับณัฐพงศ์เกษาพันธ์นะครับนี่เป็นมือเซตมือสองทีมชาติไทยนะครับ
รับได้ครับสุรเชษฐ์ ขึ้นมาใส่เหมือนกันแต่ว่าบล็อกเยี่ยมจริงๆครับ นี่นะครับไปเจอกับณัฐพงศ์เกษาพันธ์นะครับนี่เป็นมือเซตมือสองทีมชาติไทยนะครับ
ขึ้นบล็อกคนเดียวก็ถือว่าทำได้เยี่ยมเลยนะครับลูกนี้จังหวะนี้ตรงกับจังหวะที่ขึ้นไป ตีของฝั่งสวนดุสิตพอดีเลยไม่เยี่ยมเลยนะครับลูกนี้จังหวะนี้ตรงกับจังหวะที่ขึ้นไป
ขึ้นบล็อกคนเดียวก็ถือว่า
ธีรศักดิ์นาประสงค์เสิร์ฟมา
ตีของฝั่งสวนดุสิตพอดีเลย
ต้องแก้ให้ครับตรงนี้ต้องเคาะข้ามมาก่อนครับยังรองได้ทัน
ธีรศักดิ์ประสงค์เสิร์ฟ
ขึ้นมาตีบิดนิดนึงครับแต่ว่าก็ตีไม่แรงเท่าไหร่ขึ้นมาสวนเหมือนกันนะครับแต่ว่ามา
ต้องแก้ให้ครับตรงนี้ต้องเคาะข้ามมาก่อนครับรอง ขึ้นมาตีบิดนิดนึงครับแต่ว่าก็ตีไม่แรงเท่าไหร่ขึ้นมาสวนเหมือนกันนะครับแต่ว่ามา
มาลูกนี้ อ่าลูกนี้
บล็อกแล้วออกไปครับ
ครับ
เหมือนตัวจะถลำไปโดนเน็ตด้วยนะ
ใช่ฮะ
บล็อกแล้วออกไปครับ
สิบต่อเก้า สอนจิตเสิร์ฟ
เหมือนตัวจะถลำไปโดนเน็ตด้วยนะ
อ่า ขึ้นมาโอ้โหลูกนี้แต่ว่าสวยจริงๆครับ สุธิรักษ์ภูพาทีนะครับ
ขึ้นมาโอ้โหลูกนี้แต่ว่าสวยจริงๆครับ
ตบจากสามเมตรแล้วแน่นอนจริงๆนะครับบอลพุ่งแรงลงเส้น
สุธิรักษ์ภูพาตีนะครับ
ตบจากสามเมตรแล้วแน่นอนจริงๆนะครับบอลพุ่งแรงลงเส้น
ยังเกาะกันอยู่นะครับสิบคะแนนเท่ากันขึ้นมาตีลูกนี้โอ้โหแต่ว่ายังรับได้ขึ้นมายันกันอ้าวลูกนี้แต่ว่าแม่
เกาะกันอยู่ครับสิบคะแนนเท่ากัน
โอ้โหไม่ทันครับ
มาตีลูกนี้โอ้โหแต่ว่ายังรับได้
ไปเจอสมพรวรรณภานะครับที่ขึ้นไปทิปลงมาเลย
ขึ้นมายันกันอ้าวลูกนี้แต่ว่าแม่
สิบเอ็ดต่อสิบ
โอ้โหไม่ทันครับ ไปเจอสมพรวรรณภานะครับที่ขึ้นไปทิปลงมาเลย สิบเอ็ด
ถือว่าคะแนนนี้เบียดกันตลอดนะครับสวนดุสิตตอนนี้ก็นำอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้น
นะครับที่ขึ้นไปทิปลงมาเลย
คะแนนนี่เบียดกันตลอด
ชุติพงศ์เสิร์ฟ ace เลยครับ
สุดยอดครับ
โอ้โหชุติพงศ์ตรงนี้ชุติพงศ์เสิร์ฟ ace เลยครับ
แล้วเกมรับของกรุงเก่านี่ไปขยับหนีกันหมดเลยนะครับ
นี่เล่นนอกเหนือจาก
กรุงเก่านี่ไปขยับหนีกันหมด
indoor วอลเลย์บอลแล้วครับยังยังเล่นวอลเลย์บอล
นี่เล่นนอกเหนือจาก
ชายหาดด้วยครับชุติพงศ์สุกรโยธินเนี่ย
ยังเล่นวอลเลย์บอล โอ้วอลเลย์บอลชายหาดนี่เสิร์ฟต้องดีด้วยนะครับ
ครับ
ต้องเน้นยิ่งกว่าวอลเลย์บอลปกติแบบนี้ครับ indoor
วันนี้เสิร์ฟกินแต้มอยู่คนเดียวนะครับชุติพงศ์สุกรโยธิน มือซ้ายนะครับ ชุติพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้เสิร์ฟมาแต่ว่าคราวนี้ <laughs> อาจจะจังหวะที่โยนบอลนะครับอาจจะโยนต่ำไปนิดนึงเลยทำให้จังหวะที่ take ตัวขึ้นมาเนี่ยไม่ประสานกันนะครับก็เลยทำให้
ครับ
ไปกันคนละทางเลยครับจังหวะที่ take ตัวขึ้นมาเนี่ยไม่ประสานกัน
กลายเป็นอาวุธที่สำคัญของทีมเลยนะครับชุติพงศ์
ไปกันคนละทางเลยครับ มาลูกนี้ตีสวยมากครับ
ที่สำคัญของทีมเลยนะครับชุติพงศ์
สมพรมาภา คะแนนเริ่มที่จะขยับห่างออกไปแล้วนะครับในตอนนี้ทางสโมสรวอลเลย์บอลสวนดุสิตนะครับ
มาตีสวยมากครับ สมพรมาภา
คะแนนเริ่มที่จะขยับห่างออกไปแล้วนะครับตอนนี้ทางสโมสรวอลเลย์บอลสวนดุสิตนะครับ
มีลูกหนักเข้าทำตลอดนะครับสวนดุสิตเนี่ย
คะแนนเริ่มที่จะขยับห่างออกไปแล้วนะครับตอนนี้ทางสโมสรวอลเลย์บอลสวนดุสิตนะครับอ่า
มีลูกหนักเข้าทำตลอดนะครับสวนดุสิตเนี่ย
หนึ่งขึ้นมาตี
มีลูกหนักเข้าทำตลอดนะครับสวนดุสิตเนี่ย
อ่า หนึ่งขึ้นมาตี
ออกไปครับ ต้องพยายามเน้นเลยนะครับช่วงนี้กรุงเก่าเริ่มจะโดนขยับหนีห่างออกไป
ออกไปครับ
จะทำแต้มกลับมาเป็นกอบเป็นกำได้หรือเปล่าครับ
ต้องพยายามเน้นเลยนะครับช่วงนี้กรุงเก่าเริ่มจะโดนขยับหนีห่างออกไป
เยาวชนเป็นคนเสิร์ฟนะครับโอ้โห
ทำแต้มกลับมาเป็นกอบเป็นกำได้หรือเปล่าครับ
เกมรับวันนี้ทำงานหนักเลยนะครับแต่ละลูกของสวนดุสิตมานี่ เหนื่อยครับ
เกมรับวันนี้ทำงานหนักเลยนะครับแต่ละลูกของสวนดุสิตมานี่
ขึ้นตบ โดนบล็อกได้อยู่ครับ
เหนื่อยครับ
สุทธิรักษ์อีกครั้งหนึ่งครับสุทธิรักษ์คราวนี้ออกไปนู่นเลยครับโอ้โหห่างจากเส้นหลังไปหลายหลา
โดนบล็อกได้อยู่ครับ สุทธิรักษ์
อีกครั้งหนึ่งครับสุทธิรักษ์คราวนี้ออกไปนู่นเลยครับโอ้โหห่างจากเส้นหลังไปหลายหลา
โดนบล็อก สุทธิรักษ์อีกครั้งหนึ่งครับสุทธิรักษ์คราวนี้ออกไปนู่นเลยครับโอ้โหห่างจากเส้นหลังไปหลายหลา สุทธิรักษ์อีกครั้งหนึ่งครับสุทธิรักษ์คราวนี้ออกไป
เปลี่ยนเป็นสวนดุสิตเสิร์ฟบ้างครับ เสิร์ฟแบบประคองมานะครับอีกครั้งหนึ่งคราวนี้
เปลี่ยนเป็นสุดุสิตเสิร์ฟ
ได้แต้มแล้วครับสุทธิรักษ์ภูพาที
เสิร์ฟแบบประคองมานะครับอีกครั้งหนึ่งคราวนี้
ได้แต้มแล้วครับสุทธิรักษ์ภูพาที
ประคองมานะครับอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ ได้แต้มแล้วครับสุทธิรักษ์ภูพาที
บอลแรกดีนะครับและก็ขึ้นใช้บอลเร็ว บอลแรกดีนะครับและก็ขึ้นใช้บอลเร็ว สิบหกต่อสิบสามคะแนน
แรกดีนะครับและก็ขึ้นใช้บอลเร็ว
สิบหกต่อสิบสามคะแนน
นะครับและก็ขึ้นใช้บอลเร็ว สิบหกต่อสิบสามคะแนน
ประคองสถานการณ์ได้ดีทีเดียวนะครับหลังจากผ่าน Technical Timeout ครั้งแรกสำหรับสวนดุสิต ประคองสถานการณ์ได้ดีทีเดียวนะครับหลังจากผ่าน Technical Timeout ครั้งแรกสำหรับสวนดุสิต ได้ดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปฟังแท็กติกของโค้ชครับว่าจะมองยังไงครับจะแก้เกมให้กับลูกทีมอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังแท็กติกของโค้ชครับว่าจะมองยังไงครับจะแก้เกมให้กับลูกทีมอย่างไร แท็กติกของโค้ชครับว่า ผ่านช่วง Technical Timeout ครั้งที่สองนะครับ มาวัดกันต่อสวนดุสิตนำอยู่สามคะแนน มาที่สุทธิรักษ์ตลอดครับบอลช่วงนี้ ตบกดลงไปครับ มาที่สุทธิรักษ์ตลอดครับบอลช่วงนี้ ตบกดลงไปลดช่องว่างเหลือสองเท่านั้นครับ อาทิตย์เสิร์ฟ บอลแรกใช้ได้นะครับขึ้นตบโดนบล็อกยังได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าถิ่นสวนดุสิต อ้าวกลายเป็นต้องประคองตีข้ามไปก่อนนะครับ จังหวะมีพลาดบ้างเหมือนกันใช้ลูกหยอดลูกนี้โอ้โห บอลสัมผัสพื้นไปแล้วครับ
ใช้ลูกหยอด
อาทิตย์ครับ ทำคะแนนให้กับกรุงเก่าได้
พื้นไปแล้วครับ อาทิตย์ครับ
สมพรไม่ทันจริงๆนะครับลูกนี้
สมพรไม่ทันจริงๆครับลูกนี้
อาทิตย์วงทรเปิดเสิร์ฟขึ้นมาโอ้โหโดนบอลเร็วของสวนดุสิตเล่นงานอีกแล้วครับ
เสิร์ฟขึ้นมาโอ้โหโดน บอลเร็วของสวนดุสิตเล่นงานอีกแล้วครับ
สุรชาติเสิร์ฟ สุรชาติเสิร์ฟเสิร์ฟมานี่ รับได้สบายๆครับแล้วขึ้นตบจากสามเมตรโดนบล็อก
เสิร์ฟมานี่
แต่ว่าบล็อกแล้วมัน
ขึ้นตบจากสามเมตร
ถลายลงไปนะครับ
บล็อกแล้วมัน ถลายลงไปนะครับ
ธีรศักดิ์นาคประสงค์เสิร์ฟมา วันแรกดีแล้วก็ได้ตบเต็มๆครับ ชุติพงศ์ครับ
แล้วก็ได้ตบเต็มๆ
นี่ตบยัดใส่สุทธิรักษ์เลย
ชุติพงศ์ครับ
มือซ้ายของเขานี่แหมเชื่อใจได้ครับชุติพงศ์
ใส่สุทธิรักษ์เลย
สรานจิตเสิร์ฟ
เชื่อใจได้ครับชุติพงศ์
ขึ้นตบจากสามเมตรออกหลังครับโอ้โหออกไปเยอะพอสมควรครับลูกนี้
ขึ้นตบ สามเมตรออกหลังครับโอ้โห
พยายามจะตบบอลโค้งแต่ว่ามันไม่ฮุกลงนะครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอล
พยายามจะตบบอลโค้งแต่ว่ามัน
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลกรุงเก่าขอเวลานอกครั้งแรกในเซตที่หนึ่ง ในช่วงที่สวนดุสิตนำอยู่สิบเก้าต่อสิบหกคะแนนครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลกรุงเก่าขอเวลานอกครั้งแรกในเซตที่หนึ่ง
ในช่วงที่สวนดุสิตนำอยู่ สิบเก้าต่อสิบหกคะแนนครับ
นะครับกลับมาชมกันต่อนะครับสถานการณ์ในตอนนี้ก็ถือว่ากรุงเก่าเองมา
นะครับกลับมาชมกันต่อนะครับสถานการณ์ในตอนนี้ก็ถือว่ากรุงเก่าเองมา
ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพื่อที่จะไล่ให้ทัน
ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพื่อที่จะไล่ให้
ดูนะครับสุสลักษณ์ภูพาทีตรงนี้ตีมานะครับแต่ว่าติดบล็อก ขึ้นมาโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับวันนี้
ครับสุสรักษ์ภูพา
ต้องหันมาใช้
บล็อก
บอลพวก
ขึ้นมาโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ
บอลบีแทรกบ้างแล้วนะครับ
ต้องหันมาใช้ บอลพวก บอลบีแทรกบ้าง
ขึ้นยี่สิบแล้วนะครับสวนดุสิตตอนนี้
บีแทรก
ขึ้นยี่สิบแล้วนะครับสวนดุสิตตอนนี้
อีกห้าคะแนนครับจะ ได้เซตแรก ขึ้นมาตีมือซ้ายลูกนี้อ้าว
จะ
น่าจะไปโดนเสาอากาศนะครับวันนี้จังหวะที่ตีเบี่ยงตัวมากเกินไปครับแล้วเสาอากาศนั้นขวางอยู่
ได้เซตแรก มาตีมือซ้ายนี้ ไปโดนเสาอากาศนะครับอันนี้จังหวะที่ตีเบี่ยงตัวมากเกินไปครับเสาอากาศนั้นขวางอยู่
ไหลมาครับเป็นสิบแปดต่อยี่สิบขึ้นมาตีเต็มๆเลยนะครับ ธรรมพัฒน์เกตแจ่ม
ไหลมาครับเป็นสิบแปดต่อยี่สิบขึ้นมาตีเต็มๆเลยนะครับธรรมพัฒน์เกตแจ่ม
ส่วนใหญ่การเข้าทำของสวนดุสิตนี่จะเป็นพวกลูกหนักนะ
ฮะ ยี่สิบเอ็ดสิบแปดครับลูกนี้ อ่าครับหลอกสวยได้มากครับแต่ว่าลูกนี้ตีหัวเสานะครับตีไม่แรงเท่าไหร่ต้องขอข้ามเอาแต่ว่าขึ้นมาเหมือนกับมาสมาธิไม่ดีนะครับธรรมพัฒน์
เอา
ตีไม่เต็มมือครับไปโดนตรงปลายนิ้วพอดี
เหมือนตีในจังหวะที่บอลกำลังจะตกอยู่แล้วด้วยนะครับ
วิรชนแย้มไทยสงฆ์นะครับเสิร์ฟมา ครับธรรมพัฒน์รับได้ขึ้นมาหล่อตีใส่บล็อกเลยนะครับยี่สิบสองต่อสิบเก้าครับ
อาจจะบล็อกได้ก็จริงแต่ว่าก็คุมทิศทางบอลไม่อยู่เลยครับ
ไปเจอ อาทิตย์วงศ์ทรบล็อกไม่ไหวครับรูปร่างเล็กมากครับร้อยเจ็ดสิบกว่าเองครับเล่นบอลเร็วสวยมากครับวันนี้แต่ว่าว่าจังทันครับยังเร็วมากต้องชมเลยครับว่าคะแนนนี้ทางสวนดุสิตทำได้เยี่ยมครับแต่ว่าอีกลูกหนึ่งจะรอดไหมลูกนี้ ทำได้สวยครับอาทิตย์วงศ์ทร
ตบทะแยงมุมยัดลงมาที่เส้นข้างเลยนะครับ ตบเพื่อหนีบล็อกนะครับแบบนี้นะครับ
อ่านี่ครับ มีหลอกนะครับลูกนี้
โอ้โห
แต่ติดนิดเดียว
ก้ำกึ่งมากคือบอลมันเร็วครับดูยาก
วอลเลย์บอลนี่ในอนาคตนี่จะมีการ challenge ครับเหมือนกับการแข่งขัน เทนนิสแล้วนะครับ
ครับ
ในรายการใหญ่ๆนะครับ
ลักษณะการตกบอลก็คล้ายๆกันนะครับ
อ่า
ใช้ฮอกอายสามารถตรวจสอบได้
อ่า ในช่วงหลังนี่คือไม่ใช่แค่วอลเลย์บอลอย่างเดียวนะครับแม้แต่แบดมินตันเนี่ยก็เริ่มที่จะเอาเทคโนโลยีนะครับมาใช้แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าแบดมินตันเนี่ยเป็นถือว่าเป็นกีฬาที่เร็วที่สุดนะครับในบรรดากีฬาที่ ต้องเล่นกันด้วยบอลหรือไม่ก็เล่นกันด้วย ลูกขนไก่นะครับเทนนิสอะไรพวกนี้เนี่ยคล้ายๆกัน
ครับ กีฬาเดี๋ยวนี้จะปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีก็ทำให้เกิดความยุติธรรมมากขึ้นจริงๆนะ
ครับ
ในการตัดสิน ฟุตบอลนี่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าก็มี goal line technology แล้ว
ครับ ต้องขอเวลานอกนะครับเพื่อที่หยุดการทำคะแนนนะครับของทางสโมสรวอลเลย์บอลสวนดุสิตนะครับแบบนี้ กรุงเก่านี่ก็เหมือนกับ สโมสรวอลเลย์บอลทหารอากาศนะครับแต่ว่ายกทีม B มาแข่งขันนะครับ <laughs> ทีม A ก็คือทางชลบุรี อี เทค Air Force ทีม B ก็คือทางกรุงเก่า มีนักกีฬามากมายนะครับ
ผลงานนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับกรุงเก่ากับชลบุรี
ครับ พัฒเกตจำครับของทางสวนดุสิตเสิร์ฟมาครับยกโอ้โหลูกนี้แต่ว่าตีมาโอ้โห สุศิราภูพาทีนะครับติดบล็อกครับแล้วก็ เซตแรกนะครับเป็นของสโมสรวอลเลย์บอลสวนดุสิตครับชนะไปก่อนนะครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
หลังจากผ่าน Technical Timeout ครั้งแรกแล้วนี่ก็ต้องบอกว่าจังหวะของสวนดุสิตดีกว่านะครับแล้วก็ สามารถประคองจนเก็บเซตแรกไปได้ครับ